เฮ้เฮ้เฮ้ฉันสั่งพิซซ่าเรียบร้อยแล้วหมาน้อย อีกไม่นานอาหารของเราจะมาแล้ว
ห้องห้องห้องอยากกินเนื้อสดๆจึง วู้ฮู้และแล้ววันนี้ก็มาถึงวันที่เราจะทำงานร้านพิซซ่าพาสต้าเป็นวันสุดท้า
เย้
ย
ใช
เย่
เย่้ ต้องบอกเลยนะว่าพอหมดเดือนนี้เนี่ยฉันจะได้มีรูปขึ้นตรงนี้
เย่เย่เย่
Employees of the Month
ลูกฉันต่าง
ฉันต่างหากล่ะฉันจะ
พนักงานดี
หาก
ยืน
เด่น
หน้านาย
นี่
ขวาง
ไม่เหมาะหรอก
ดูฉันจะเอารูปของฉันติดเข้าไปแบบนี้เลย
เฮ้ยเราต้องแยกกันแล้วแหละว่าใครจะเป็นพนักงานดีเด่น
ได้นายสล็อตนายติดรูปไปเลยนะแล้วเดี๋ยวฉันจะเขียนข้างล่างให้
ว่า
ชาตะมรณะ
ว้าย
แรง
<laughs>
น่าเกลียดที่สุดในโลกเลยเอ้ย
จังอะ
เดี๋ยวก่อนนะ
ฮะ
พวกนายได้ยินเสียงโทรศัพท์หรือเปล่าเฮ้ยมีออเดอร์
ได้ยินมาสักพักแล้วนะ นี่จริงโอ้ยลืมเลย
มีออเดอร์มามีออเดอร์มา
เร็วเร็วเร็วรีบไปรับรีบไปรับ
ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีครับ
ฉันต้องการพิซซ่าเดี๋ยวนี้บ้านอยู่ติดหัวมุมถนน รีบมาส่งเดี๋ยวนี้เลย อุ้ย
แล้วทำไมเขาต้องดุดันขนาดนั้นด้วยอ่ะ
เออ
รุนแรงอะรุนแรง
รับทราบครับ ก็น่าจะเป็นคุณลุงที่เพื่อนบ้านเนี่ยเมาส์กันว่าเขาอะเป็นคุณลุงโรคจิต
อุ้ย
ที่แบบว่าอยู่ดีๆก็มีถุงขยะอยู่หน้าบ้านเยอะมากๆแล้วก็มีกลิ่นเหม็นด้วยฉันไม่แน่ใจว่าลุงคนนั้นน่ะเอาอะไรมาทิ้งแต่ฉันคิดว่าน่าจะเป็นศพเด็ก
โหนายอะคิดมากไปเองนายก็ไปว่าบาปลุงเขาเขาอาจจะไม่ได้ทำแบบนั้นก็ได้ทำพิซซ่าดีกว่า
เอ
นั่นดิ
้
ไปทำพิซซ่าดีกว่า
ย ไม่ว่าก็ได้
นี่มันน่าจะเป็นออเดอร์สุดท้ายของวันนี้แล้วนะเพราะว่าแถวนี้ไม่มีคนอาศัยอยู่แล้ว
อย่างน้อย
ใช่ถ้าอย่างนั้นเรามาทำพิซซ่ากันดีกว่าตอนนี้เนี่ยฉันได้พิซซ่ามาตั้งแต่เมื่อวานที่นวดแป้งค้างไว้ฉันคิดว่าจะเอาไปให้ลุงแกน่ะเอาไปอบซะเลย
ใช่ โอ้ นายนวดเมื่อวานเหรอ ฉันนวดเมื่อปีที่แล้วทิ้งไว้อยู่
ฉันทำตกพื้นด้วย
โอ้โหนี่ได้ได้เอียเกมมันเหรอ
ปีที่แล้ว ขึ้นราหรือยังล่ะนี่ขอบฉันขึ้นราแล้วนะก่อนอื่นเราก็ต้องทำการวางพิซซ่าไปก่อนเปิดเตาอบพี่กิดเหยียบเข้าไป
ฮะเหยียบอะไร
นั่นแหละเหยียบพิซซ่าของฉันเพิ่มความเค็มแล้วจากนั้นใส่พิซซ่าลงไปเรียบร้อยรอเวลาประมาณ5นาที
เอานี่พิซซ่านายเหรอ
วู้ฮู้
โทษนะ 5 นาทีเองเหรอ
โอ้ ใช่
อบเร็วจังเลยอะ
ก็ฉันบอกแล้ว
นี่พิซซ่า
ครบแล้ว
ไงว่าฉันเอาของเก่ามา
พิซซ่าหรือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ย
โอเคเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับ
ฉันเจ็บเลยนะอุ้ยอุ้ย
ร้อนบอกแล้วว่ามันร้อนให้ระวัง
โอ้ย มือฉันน่าจะพองแล้วมั้งเนี่ย
หืม
ฉันบอกไปแล้วไม่ไหวแล้ว
แต่ไม่เป็นไรช่างมันเถอะงั้น
ไปไป
เราไปที่รถส่งพิซซ่ากันดีกว่าไปส่งออเดอร์สุดท้ายกันทุกคนโ
ยาฮ
แย่
ด
จบนีู่เราต้องฉลองด้วยหมูทะ
ได้เลยโอ้โหนั่นพวกนาย
ตึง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 อู้แว้นแว้น
อุ๊ย
นี่พวกนายขี่อะไรอ่ะ
อย่าขับชนกันดิใจเย็นๆ
มอไซค์อากาศไง
นั่นพวกนายขี่มอเตอร์ไซค์อากาศเหรอเออฉันด้วย
ใช่
นี่เราขี่บนทางเท้านี่ขี่บนทางเท้าเลย
เร่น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  เขาบอกว่าบ้านเลขที่114/1อ่ะเฮ้ยบ้าน
อ่า
อืม
เลขที่114/1อย่าบอกฉันนะว่า บ้านหลัง นี้อะ
โอ้โห
หลังไหนตรงนี้เหรอโอ้โห
หลังนี้มั้ง
บ้านเลขที่114/1นั่นเลยใช่เลย
ทำไมมันดูแบบ รกร้างอะไรเงี้ย
เดี๋ยวนะฉันจอดมอไซค์ไว้ตรงนี้ก่อนละกันฮึบ
ทำไมบ้านเขาน่ากลัวจัง
ลาลาลาสวัสดีครับ
เฮ้ยพวกมันมาแล้ว
เฮ้ย
คุณลุง
พวกนายเห็นกันไหมอะ
เห็น
เห็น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 
มีคุณลุงคนหนึ่งเปิดหน้าต่างมาแอบแต่ฉันรู้สึกว่าฉันเห็นหน้าเขาไม่ชัดหน้าตาเขาดูน่ากลัวมากเลยอะ
เห็นเขาน้ำลายยืดเขาหิวหรือเปล่า
เอออาจจะหิวพิซซ่ามั้งงั้นพวกเราเอาพิซซ่าปะ พร้อมนะ
หวังว่าเขาจะอยากกินพิซซ่านะไม่ได้อยากกินเรา
พร้อมพร้อมพร้อม
มากดกิ่งพร้อมกันเลยเพื่อน 1 2 3
ไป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 
ไป พิซซ่ามาส่งครับ
ติงหนึ่งติงหนึ่งพิซซ่ามาส่งคร
หวัดดีครั
บั
บ
เข้ามาได้เลยเอาวางไว้หน้าบ้านตรงนั้นแหละ
โอเคเอ๊ะ
โอเคได้เลย
ตรงนี้นะทุกคน
ฉันวางตรงนี้เหรอ
ว่าแต่ลุงเอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
พวกนายอย่า
เอ้า
ฮะ
เข้ามาพวกนายอย่าเข้ามา
โอ้ช้าไปแล้ว
เอาหมดแล้ว
โห
ฉันเข้ามาแล้วอะ
จะบอกว่า
มันเป็น
ประตูมันปิดอะ
ระบบล็อกเหรอ
บ้านอย่างเก่าเอาตังค์มาทำไอ้ระบบนี่หมดแงเลยเนี่ย
เออ
เฮ้ยแต่ว่าฉันจะรู้สึกว่าบ้านหลังนี้กว้างมากเลยนะเรามาลองสำรวจรอบๆดูดีไหมว่ามันมีอะไรบ้าง
ได้
ลุงครับเอ้ยตรงนี้มีกล่องพิซซ่าอยู่
เฮ้ยลุงมา
นั่น
เฮ้ยลุงโอ้
นั่นลุง
เฮ้ยลุง
ยโอ้ยโอ้ย
มา ไป
เฮ้จับมัน
โอ้ยลุงยาลุงยาลุงยา
เออ
เฮ้ย พวกนาย นี่มันบ้านหรืออะไรกันเนี่ย
ช่วยด้วย
เหมือนพวกเราติดอยู่ในคุกนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ จุ๊บแจงข้างบนปีนได้เหรอ
ฮะ ใช่เมื่อกี้ฉันลองกระโดดมาเพราะว่าฉันต้องการขอความช่วยเหลือเห็นหน้าต่างมันปิดอยู่ฉันก็เลยลองปีนดูปีน
เอา
โอ้
ได้
มาเร็วขึ้นมาเร็ว
ปีนได้จริงด้วยเดี๋ยวฉันดูต้นทางก่อนนะฉันไม่รู้ว่าคุณลุงเนี่ยเขาจะมาเจอเราหรือเปล่าถ้าเขารู้ว่าเราปีนขึ้นไปบนนั้นน่ะเขาได้เอาเราไปขังคุกใต้ดินแน่
มันมีรูมันมีรูทุกคน
โอ้จริงด้วยพวกนายลงมาก่อน
มาลุงมาลุงมาเดี๋ยว ทำตัวเนียนก่อนทำตัวเนียนก่อน
อะไรอ่ะ
พวกแกหิวไหมเดี๋ยวฉันเอาอาหารหมามาให้นะ
โอ้ฉันไม่อยากกินอา
โอ้
ก็ได้
หารหมา
ขอแบบบาฟ
เก็บไว้กินคนเดียวเถอะน่ะ
ขอแบบบาฟนะฮะ
ขอแบบบาร์นะฮะ
แป้งแป้งจังหวะนี้แหละที่เขาไปเอาอาหารหมาเราหนีกันเถอะ
ไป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 
โอเคได้
มาเร็วขึ้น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 มาเร็ว
เฮ้ยจะปุ๊บอ่ะ
มาแล้ว
มาเร็ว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 
พวกนาย
เฮ้ย
ไปไป
ฉันปีนไม่ได้ฉันต้องโดดดึง
เดี๋ยว แต่ระวังลุงด้วยนะเหมือนลุงมันจะอยู่ข้างล่างอะ
ลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลย
ฉันมาแล้วฉันมาแล้ว โหฝั่งนี้มีรูเหรอเนี่ย
ใช่
มี
เฮ้ยเข้าไปแอบในห้องน้ำก่อน
ไป
เร็ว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 
เร็ว
แล้วรอยเท้าอะไรใหญ่เบ้อเริ่มขนาดเนี้ย
โอ้ โอเค
รอยเท้าลุงไง
โชคดีจริงๆที่ข้างๆตรงนี้มีห้องน้ำฉันได้กลิ่นส้วมฉันก็เลยคิดว่ามันเป็นห้องน้ำ
มันมีสิ่งนี้
อะไรเหรอ
พลั่ว
รั่วใช่ไหม
โห
มีพั่วมีพั่ว
ไม่น่าล่ะคุณลุงแกน่าจะไปทำสวนมาและเขาก็แบบว่าเดินลุยน้ำมาแบบเนี้ยดูดิมีโคลนติดเต็มไปหมดเลยถ้าเราตาม
เขาทำสวน
ใช่
รอยเท้าไปเราอาจจะได้เจอ ที่ที่พร้อมที่จะขุดดินหนีออกไปก็ได้นะตามรอยเท้าไปเพื่อน เฮ้ย
ไป
คุณลุงอยู่ไปเดี๋ยวนี้ไหม
คนทางนี้มีสวนหลังบ้าน
ออกได้ปะ
เฮ้ยแต่ไม่ได้
โอ๊ย
ออกไม่ได้
ประตูมันปิดอะดิ ถ้าเกิดว่าเราขุดผ่านทางเอ้ยเดี๋ยวนะฉันเห็นเหมือนเห็นหลุมศพอยู่ตรงนั้นด้วย
เอา
ฮะ
พวกนายเห็นไหม
เฮ้ย
เออเห็น
เห็นเห็น
ไม่มีหลุมศพแสดงว่า
โอเค
โอเค
ลุงเพิ่งฝังใครมา
ฉันว่าเราหาทางออกทางอื่นดีกว่านะถ้าออกทางเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำลุงมา
ชัดเจน
ไม่ได้ลุงโอ้
โอ้
อ้าว
ย
จับได้แล้ว
โถ่ย
ไม่ยอมมึงนะ
ดีนะฉันยังรอดนายมาดูในห้องน้ำดิแล้วมาดูด้วยว่าฉันอยู่ตรงไหน
โอ้
โห
โอ้ขึ้นไปได้ไงอะ
อยู่ว่าสูงใช่ไหม
พวกนาย ฉันว่าลุงน่าจะหาพวกนายไม่เจอแต่เด่นมากนะเสื้อก็แดงแป๊ดเชียว
<chuckles>
เออ งั้นเราอยู่บนโถส้วมเหมือนกันนะ
อ่า
ฉันดูลาดราวก่อนมองซ้ายมองขวาโอเคไปได้ไปได้ไปได้
เร็วทุกคนมาเร็ว
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพา Jubjang ไปเอากุญแจก่อน
ลุงมาลุงมา
อุ้ย เงี้ยห้องข้างหน้าน่ะห้องข้างหน้าเลยที่มันเป็นประตูเดียวอะ ตรงนั้นเลย
ด้านล่างตรงนี้ไม่มีอะไรเลยแฮะพี่ไม้มีแต่เตาผิงอันเดียวอะ
อืมเอาผิงกับประตูหนึ่งบาน
เฮ้ย นี่มันโกฟุตบอลนี่
ไอ้เล่นมาล่ะเอาละเอาละเอาละ
ฉันจะเตะชี้ใส่นายดีไหมเนี่ย เราต้องตามหารังหนูก่อนนะ
ว้าย
เพราะว่าเราเอ้ยอะไร
ลุงลงมาไงอะ
เฮ้ยลุงลงมาได้ด้วยเหรอ
เออดิ
เขาบ้านลุงเขาเนาะ
พี่กิตมาพี่กิตมา
ที่ผมมาไม่ได้ผมเจอลุงไอ้
โอ้ใจจุก
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
โอ้ my god แจงยังหากุญแจไม่เจอเลย
โอ้
กุญแจออกมานี่เดี๋ยวพาไป
ห้องครัวทางออกมันจะมีไอ้ประตูที่เป็นประตูบานเดียวอะ
มานี่มานี่ตรงนี้ ตรงนี้
เจอยัง
ตรงนี้
โอเคห้องใต้บันได
โอ้เปิดได้ นี่มันชั้นใต้ดิน
เปิดเลย
รีบไปเถอะ
นี่ทุกคนลงมาลงมาลงมา
มาเร็ว
เร็ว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 
โอ้
เดี๋ยวทุกคนมาเร็ว
ในชั้นใต้ดินนี่เป็นโล่งโจ้งมากเลยมีคนเอาโกฟุตบอลไว้ข้างล่างด้วยแล้วก็มีเตาผิง
โอ้โ
ลุงเขา
ว้
ห
มีอารมณ์อยากเล่นด้วยเหรอ
าว
แต่เมื่อกี้เราเห็นลูกบอลอยู่หน้าบ้านนะ
ใช่แสดงว่าเราอาจจะต้องแบบทำอะไรสักอย่างกับ puzzle ตรงนี้
เฮ้ยนี่ไง
แต่ก่อนอื่นนะทุกคน
เดี๋ยวนะ
เราจะต้องปีนขึ้นไปด้านบนเห็นไหมมันมีช่องลมอยู่
เหมือนฉันได้ยินเสียงหมา
หาทางต่อเป็นบันไดขึ้นไป
ใช่ใช่กล่องมันหยิบได้ทุกกล่องเลย
เสียงอะไร
เสียงหมาหงิงหงิง
เฮ้ยขึ้นมาได้ขึ้นมาได้เพื่อน
เฮ้ยลงมาฉันโดนลุง
พยายามต่อ
กล่องเดียว
เล่นแล้ว
ทางบันไดขึ้นไปอะจุ๊บอะจุ๊บ อะจุ๊บโอ้
โอเคฉันมาแล้ว
รอแป๊บนึงนะ
ลุงเพิ่งลงไปอ่ะ
มาเลยสล็อตมาเลยสล็อต
เรียบร้อยขึ้นได้แล้ววู้
นายเก่งมาก
ฉันได้ยินเสียงหมาพวกนายได้ยินไหมเสียงดัง
ได้ยิน
ได้ยิน
มันร้องว่า ด้วย
ไม่แน่นะว่ามันอาจจะอยู่แถวๆนี้ก็ได้ฉันจะลองลงไปดูต้นทางด้านหลังอยู่
เลยนะ
ปะปะปะ
ไป
ฮึบ
หวังว่าลุงคงไม่โผล่มาตรงท่อนะ
แล้วมีคันโยกข้างบนตรงนั้นเพื่อนดูบนหัวนายน่ะ
ใช่ใช่ใช่ฉันจะลองโยกดู ฮึบ มีเวลาไม่มากเราต้องรีบหาทางออกนั่นไงนั่นไงตรงนั้นมีประตู
ไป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 เร็ว
วู้ ไอ้โอ้โหไม่ทัน
มาเร็วสล็อตมา โอ้โหเกือบไปแล้ว
ทันไหมโอ้รอดวุดวิดสล็อต เกือบโดนละ
เวอร์
นี่ทำไงอ่ะมีถังแก๊ส
เอาล่ะ ในบ้านของลุงนี่ไฮโซมากนะมีลิฟต์ด้วย
มีถังแก๊ส
<chuckles>
ตอนนี้เราจำเป็นจะต้องหาทางออกต่อไป
ไม่หาย
ไม่น่าได้นะ
เอาโยนถังแก๊สใส่เพื่อนโยนถังแก๊สใส่
เราลองหาอะไรใส่ไหม
ต้องรอ
โยนถังแก๊สใส่เลย
โอเคโอเค ไม่เห็นจะใช้ได้เลยอะ
เฮ้ยทะลุไปแล้วกระโดดกระโดดปลาเลยทุกคน
โอเค ฉันจะลองใช้
อ๋อได้แล้วได้แล้ว
ถังแก๊สที่ใหญ่ที่สุดนะ ฮึบ
โห
เข้ามาได้ไหม
เยี่ยม ได้ทะลุอยู่โห
แล้วนายสามารถเปิดประตูได้ด้วยจากฝั่งนี้
ฝั่งนี้มีกล้องวงจรปิดเต็มเลย และแถมลุงน่าจะชอบกินพิซซ่ามากดูดิแก้วยังร้อนๆอยู่ เราจะทำยังไงกับกล้องที่นี่ดีถ้าเกิดว่าเราดูนะอาจจะรู้ว่าคุณลุงตอนนี้อยู่ที่ไหน
อืม
เฮ้ย
<gasps> รหัสตู้เซฟหรือว่ารหัสอะไรอะ
เก็บไม่เหมือนกัน
โอ้
โอเค
ไปกันเถอะพวกเรา
ฉันกดแล้วฉันกดแล้วฉันกดแล้ว
ไปด้วย
วู้ลงมาข้างล่างเลย
โอเค
นี่มันชั้นใต้ดินแล้วเรายังต้องลงไปด้านล่างสุดอีกเหรอเนี่ย เฮ้ยตรงนี้มีพัดลมอันใหญ่ด้วยแฮะ
เดี๋ยวก่อนทุกคนอย่าเพิ่งโดด
เหมือนเราต้อง โดดเกาะ
หนาม
โธ่แล้วนายก็ไม่บอกให้เร็วกว่านี้เล่า
หรือว่าเราจะต้องเปิดพัดลม
ฉันบอกแล้วนะอยู่กลางอากาศ
เพื่อที่จะช่วยส่งเราออกไปมันเปิดพัดลมยัง
จริงด้วยมันเปิดพัดลม
โอ้ตรงนั้นมีทาง
ไงอะ
มาเปิดพัดลมเปิดพัดลม
พร้อมที่จะ ไปก่อนที่สายลมจะโรยลา
เรียบร้อยแล้ว ลมมา พาหนี ไป
อู้
ว้าว
ฉันมาแล้วไปด้วย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวเราชนกันดิ
อุ้ยลมแรงนะพัดมาถึงนี่เลยเนี่ย
อุ้ย โชคดีจริงๆเฮ้ย
เอออะ
เฮ้ยนะอ่ะนี่
นี่มันอะไรอะ
อะไรป๊อปอายเหรอเ
นี่มัน
ฮะ
ฮ้ย
คนส่งพิซ
พวกนาย
เฮ้ยพนักงานคน
โต
ฉันจำได้
เก่านี่
นี่มันไอโตนี่
ไอ
ไอโต
โต
โตเหรอ
คนส่งพิซซ่าคน
เหรอ
พวก
เก่า
นายจำคนที่เขาแบบว่าได้ขึ้นรูปเดือนที่แล้วได้ไหม
เฮ้ย
ได้ฉันจำได้
เฮ้ย
เนี่ยแหละ
เฮ้ย
มันออกมาจากตู้แล้ว
คนเนี้ยเนี่ยแหละ
เฮ้ยขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนได้
เอื้อ
รอด้วยรอด้วย
สู้กับมันยังไง
พูดยังไงก่อน
ฉันกลัว
สู้ไม่ได้
เราต้องหาทางเพื่อน หาทางจะปราบมันให้ได้ วู้ Let's go วู้ฮู้ ตาย
ระวังพี่โตแขนใหญ่ โตตบแรงนะ
ยิงมัน โอ้โห
ฉันจะสู้มัน
ให้ตายเถอะ แขนมัน
แข่งกระจุยเลยเพื่อน
น่ากลัวที่สุดในโลกเลย
เฮ้ยประตูเปิดแล้ว
ฉันรู้แล้วว่าทำไมเขาถึงสั่งพิซซ่าตั้ง5หน้าแน่เพราะว่าเขาอยากจะให้พวกเราเป็นสัตว์ทดลองตัวต่อไปยังไงล่ะ
โอ้โหฉันไม่อยากแขนโตแบบนั้นน่ะ
งั้น งั้นแสดงว่าที่ร้านพิซซ่าร้านนี้รับสมัครพนักงานบ่อยๆก็เพราะงี้เหรอ
ใช่
หายไปทีละคนสองคน
คงงั้นละมั้ง
อันนี้อะไรอ่ะ
เรารีบหนีออกจากที่นี่ดีกว่าโห
ไปเถอะ
เฮ้ย กุญแจห้องเหลือง
แล้วดูมีรูปอนุสาวรีย์ลุงด้วย
ว้าว
เอ้า
ฉันทำการเก็บกุญแจ
ว้าย
โถ่
แกติดกับดักฉันแล้วไอ้พวกเด็กโง่
เฮ้ยที่นี่มันกำลังจะถล่มทุกคนเข้าไปในถ้ำก่
เฮ้ย
น
ไปไปไป
คุกใต้ดิน
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห
โห
เฮ้ยในหีบนี่มีดาบ
เยี่ยม ฉันได้เหมือนกัน
ฉันจะเอา
ดาบ
งั้นเรา
ดาบไปแทง
ทำอะไรอ่ะ
จะรออะไรเล่านี่ตัดออกไปเลยเปิดประตู
ลุงได้ไหม
Excalibur
ฮ่าฮ่า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยนั่นมัน
ซอมบี้เปล่า
เพื่อนฉันโตไงโตคนเดิมเพื่อนนายไง
เฮ้ย ไอโตมันมีกี่ตัวเนี่ยทำไมมันเยอะจังเลยไอโตเนี่ย
เฮ้ย นั่นน่ะดิแต่หน้าเหมือนเหมือนกันนะ
นี่มันโตไหนนี่
โอ้ อ้าย
ถูว่า
นี่มันไม่ใช่โตแล้ว
ไม่อย่าเข้ามาโต
นี่มันไอ้มั่ว
สู้มัน
เฮ้ยมันเยอะไปหมดเลยอ่ะมันมีหลายตัวด้วยอ่ะ
โหแล้วนายเตะ มันด้วย นี่มันคือพนักงานส่งพิซซ่าที่โดนจับมาที่นี่เพื่อที่จะเอามาทำเป็นซอมบี้งั้นเหรอ
ใช่
ต้องถามว่าพนักงานกี่รุ่นแล้วเนี่ยที่อยู่ที่เนี่ย
นั่นน่ะดิ
เออ
เราต้องหาทางเปิดประตูก่อนเพื่อนๆอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงฉันเจอแล้วมีช่องลับ
ที่ไหน
อ๋อนี่เหรอ
บนปีนได้
นี่ตามฉัน
จากที่สู้
ปีนได้
มาเลย
แล้วในนั้นมีซอมบี้อีกตัวด้วย
ว้าย
เฮ้ยเอาหน้าเปปเปอโรนี่
ฝันไปเถอะฉันไม่ทำพิซซ่ากับซอมบี้หรอกเฟ้ย
ตาย
ฆ่ามัน
ฉันจัดการมันเรียบร้อยแล้วเพื่อน
ไปทางไหนต่อ
ไปไหนต่อเนี่ย
ขึ้นไปข้างบนไม่ได้แล้ว แสดงว่าตอนนี้เราได้ฆ่าซอมบี้ทุกตัวแล้วล่ะอ๋อนี่ไงประตูเปิด เรียบร้อยแล้ว
อู้
ไงต่อ
ประตูน่าจะเปิดออกได้เยี่ยม
เฮ้ย
โหยฉันว่านะลุงแกเนี่ยสร้างที่นี่มาเพื่อที่จะขังพวกเราไปจนตายแน่ๆเลย
ใช่เมื่อกี้ฉันเห็นคนตายด้วย
ระวังนะทุกคน ตอนนี้มันมีกลไกอยู่ ต้องค่อยๆทีละนิด
โอ้
อ๊บ
เดินไกล
อ้าวมันไม่ปีนให้ฉัน
ใช่เดินไกลเลย
ฉันขอมุดไปดูต้นทางก่อนนะ เจ๊
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยพี่โม่ลงไปทำไมอะ
ไม่ใช่พี่หม้อ
งั้นพี่กิต
พี่กิดลงไปทำไม
นี่มันพี่กิส
เอามันก็ไม่มัน
แล้วไปฝั่งนู้นเอ้ยโอ้โห
โดดไม่ได้
ฉันตกลงมามันติดหัวพอดีแล้วนี่เราจะเดินลงไปเรื่อยๆอย่าบอกนะว่ามันจะเชื่อมต่อกับห้องลุงหรือเปล่าก็ไม่รู้
แล้วเหรอ
ไม่แน่มันอาจจะเป็นทางออกก็ได้
โอ้
เอ้า
นี่มัน
โอ้
ที่สำหรับฝึกแม่นปืนของลุงอะ
ซ้อมยิง
ฉันจะต้องทำการยิงและเก็บคะแนนให้ได้เยอะที่สุดเพื่อนๆยิงเลยยิงเลย
เอา ยิงอยู่
เฮ้ยถ้าเราทำ high score ได้เยอะประตูนี้อาจจะเปิด นี่มันเป็นรางวัลสำหรับคนที่เป็นนักแม่นปืนโอ้โหมีกอลัมน์
พวกนายต้องทำให้
มีลุง
มากมากกว่า1,600นะ
ยิงมัน
แล้วทำไมฉันหยิบปืนไม่ได้อ่ะ โอ้โห
ก็เพราะว่า Jubjang ต้องรอต่อคิวไงล่ะ
อ้าว
เรียบร้อย
ขอโทษนะอันนี้กระสุนหรือบั้งไฟฮะเนี่ยย้อยเชีย
<laughs>
โอ้ยพี่โม่นายบังฉันแบบเต็มจอเลยอ่ะ
จริงไหมเนี่ย
เอง
ใช่2009 เหมือนกัน
นายเวอร์เกินไปแล้ว
ไม่เวอร์เท่าไหร่หรอก
โอ้โห ไปเถอะ ฉันไปดูต้นทางก่อนที่ Jubjang จะยิงเสร็จดีกว่าเผื่อว่าลุงมาเราจะได้หาทางออกทัน <gasps> เฮ้ย
โอ้ยฉันมาแล้วฉันมาแล้วกว่าจะยิงครบพวกนายอ้อกไปยังเนี่ย
เย
เร็ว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 
รออยู่รออยู่กระสุน
มาแล้วมาแล้ว
งั้นพวกเราไปนะ
ย้อยมากเลยปืนแล้วนี่
3 2 1
ยู
วู้
เย้
เฮ้ย นี่เรามาจากทางไหนเนี่ย น่าจะอยู่ชั้นดาดฟ้าของบ้านลุงนะ
เออจำสัญลักษณ์ลูกตาได้
มีกล้องส่องดาวด้วย แต่ดูเหมือนว่าจะใช้การไม่ได้เลย
ใช่
แล้วบันไดเนี่ย
ลงไปข้างล่างลงไปข้างล่าง
เออเราลองลงไปข้างล่างดูดีกว่า
ปะ
เฮ้ย แต่มันก็ไม่เชื่อมต่อกับทางเดิมเหรอ
จะมีลุงมะเนี่ย
ฉันไม่รู้ ที่รู้ๆก็คือ
เฮ้ยมันลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์
ทางเดินนี่
มีลิฟต์มีลิฟต์มีลิฟต์ลงมา
มาเร็ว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 
เฮ้ย
ต้องลงเหรอ
เรากลับได้ไหมนี่
จัดการกดลิฟต์ไปที่ชั้นบนสุดของบนสุดอีกทีหนึ่ง
เอ๊ะ
วู้ฮู้ ด่านนี้อย่างมันน่ะ มีอะไรหลายอย่างแบบ puzzle ให้เราทำอย่างเยอะ
ดูจากสายไฟแล้ว
หาสายไฟ
หาพลังงาน เดินตามสายไฟไปทุกคน
โอ๊ย
จึ๊บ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 
ฉันเจอพิซซ่าเพื่อนๆ
โอ้ จากสายไฟแล้วน่าจะอยู่ข้างบน
ขึ้นมาข้างบน
แล้วสายไฟมันพาไปทางไหนอีกอะ หูยตรงนั้นฉันเห็นเหมืองอย่างชัดเจนเลยเพื่อน
เฮ้ยเหมืองทอง
สายไฟสายไฟ
ทำยังไงดีอ่ะฉันโดดกลับไปที่ร้านได้ไหมพวกนายดูดิร้านพิซซ่าเราอยู่ตรงแค่นี้เอง
เออ แล้วโดดไปเลยดีไหมอะ
เออถ้าโดดน่าจะตายนะ
เราตุยนะเราจะตัวแหลกกันนะ
อ๋อฉันรู้แล้ว ฉันคิดว่านะ แหล่งพลังงานอาจอยู่ข้างล่าง
ลงไปไม่ได้
นี่ไงมีบันไดทางลงนี่ไง
อ๋อนี่ทางลงอ๋อ
ไหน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 
ข้างๆนี่
ลงไปอีก เออ
ไหนอะ
นายอยู่ไหนกันเนี่ย
หน้าลิฟต์
นี่มานี่มานี่มานี่
แป้งเดินเลยมาแล้ว
ฉันเจอแล้วทุกคน
นี่
ลงมาลงมา
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเคโอเค
อ้าวลงไป
มันมีสวิตช์อยู่
เอออย่าดันกันอย่าดันกันฉันจะตกตาย
นี่
โอ้ ถ้าเกิดว่าตกลงไปเนี่ยฉันไม่น่าจะเหลือชีวิตรอดแล้วนะ
ค่อยๆนะ ค่อยๆนะ
ใจเย็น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 
สล็อต
เดินมาเดินมาก่อน
ขานายมันคาบเกี่ยว
เกือบจะหล่นแล้วเชียว
ค่อยๆเดิน
เดินมาก่อน
โอเคโอเค
ไปแล้วก็กลับทีละคนด้วย
ไปแล้ว
แจ้งมา
เออ เครื่องปั่นไฟใช้งานได้อ้า
อ้าว
เพื่อนดันฉันทำไม
ไม่มีใครดันเลย
ไอ้ดัน <laughs>
คือคุณลุงขนพวกแร่มาที่บ้านเนี่ยเราต้องตีลังกาขนาดนี้ไหมจำเป็นไหม
โอ๊ย
มันไม่
โอ้โห
ฉันติดพวกนายอ่ะฉันเข้าไม่
safety เลยนะ
อุ้ย
ได้อ่ะ พวกนายรอฉันด้วยฉันกำลังตามไปยาฮู
เฮ้ยนาย นายลืม pickaxe วะนี่
มาเร็วมาเร็ว
นายลืม pickaxe เนี่ย
อุ้ย
ฉันขุด ฉันขุดเหมืองหาทางออกรอพวกนายนะ
โอเคคุณไปก่อนฉันกำลังตามไป รถฉันซิ่งแวว
โห นี่เฮ้ยเราเอาไประเบิดตรงนั้นได้ไหมพี่กิต
ไปยังไงดีกว่าเฮ้ยได้ได้
เฮ้ยลาวาอย่างนี้
เฮ้ย
เราหา diamond ให้ได้นะ
หืมนี่มัน Minecraft เหรอ
ไม่ครับเหรอ
เดี๋ยวนะ
มันคล้ายๆอยู่นะ
จะลองเอาไดนาไมต์ไปจุดตรงนั้นดู
แล้วพวกนายไปทางไหนกันแล้วอะ
แต่ก็จามเข้ามาสิในหินน่ะในหินน่ะ
ได้ฮัช
เอาระเบิด
ทำการ
ยัดจุ๊บแจงดีกว่า
ติดระเบิดไว้อ้าว
อ้าวติดที่ไหน
อ้าวระเบิดตกลงไปตาย
เดี๋ยว
ไอ้บ้า
ปึ๊บ
ฮึบ
อันนี้ไฟคบเพลิงไม่ใช่คบเพลิงเพื่อนคบเพลิงอยู่ตรงนู้นนู่น
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหนอะ
ตรงที่มาตอนแรกนะ เอ้าโยนเหยียบชาโม่ตาย
ขวางทางทำไม
<chuckles> พอเราได้ไดนาไมต์มาเสร็จปุ๊บเราทำการจุดระเบิด
โอ้
3 2 1ไป
โอเค
อ้าว
เออมันหนึ่งพอดี
เออ
อ๋อ
อ้าว
ฉันจุดใหม่ฉันจุดใหม่ ไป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 3 2 1นี่แน่ วู้
เก่งมากเก่งมาก
เย้
สุดยอดครับและนี่หลุมแบล็คโฮลพวกเรา
คนทางลง
อุ้ยทางออก
นี่คือประตูทางออก
วิฮี
โอ้ตกน้ำพอดี
วู
เฮ้
้
ย โชคดีจริงๆนะที่
อู้
เฮ้ยลุงมา
ประตูทางออกอยู่ตรงนี้พอดีแล้วว่าแต่เราจะไปยังไงวะเฮ้ย
เฮ้ยลุง
อุ้ย
เออมันคือกับดักที่จะให้แกตายอยู่ในนี้กัน
ไอ้ลุง
อา
ยังไงล่ะ
อ๋อเฮือ
เฮ้ยตรงนั้นมีไดนาไมต์อยู่
ลุงเหลือแต่ขาเพื่อน
โหดจัด
แอบฝากไว้ก่อนเถอะ
แล้วพวกนายอ่ะปาไดนาไมต์ใส่ลุงอย่างเก่งเลยฉันเล่นมา3
โอ้โห
รอบแล้วเนี่ยตอนนี้ลุงยังไม่โดนไดนาไมต์ฉันสักรอบเลยอ่ะ
จุ๊บแจงต้องรอให้มันเหลือ2แล้วก็1แล้วก็ปา
ถอยหลังวิ่งถอยหลัง
โอเค
พอดีอ่ะ
โอเคฉันทำได้แล้ว
กลิ่นเหมือน ฉันว่ากลิ่นของลุงเนี่ยคล้ายๆกับหมูกรอบอยู่นะ
โอ้ ลุงเหลือแต่น่องฉันขอขวานแล้วกันนะลุง
ใช่ ขวานของลุงในการจามประตูได้ไหม
เป็นตัวไรนี่
หรือว่าเราออกไปได้เลย
ออกมาได้เลยเอา
ขวานจามเลยขวาน
ใช้
ขวาน
จามเลย
ขวาน
ขวานจามขวานจาม
จาม
เอาขวานมา
ฉันจะใช้ขวานนะ
ได้ไหม
ฉันได้ขวานลุงมา
มาเร็วมาเร็ว
จาม เยี่ยม
โยก
วู้ และนี่ก็คือประสบการณ์
อ่า
การส่งพิซซ่าครั้งสุดท้ายของพวกเรา โห ยาวนานสุดๆไปเลย
โอ้โห เจอเพื่อนอยู่นอกพอดี
วิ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 
ไปดีกว่า
ฉันไปด้วย นี่พวกนายออกกันได้แล้วเหรอ
ใช
ใช่่
ฉันมาแล้วโอ้ย
โอ้
เหนื่อยชะมัด
เหล่าพนักงานออกมาจากร้านพิซซ่าเลยจ้า
เฮ้ย ตอนนี้สล็อตเป็นพนักงานดีเด่น
เฮ้ยนี่มัน เฮ้ยนักพนักงานดีเด่นประจำปีเออประจำเดือน
ใช่ฉันเป็นพนักงานดีเด่นฉันบอกแล้วว่ายังไงฉันก็ต้องได้เป็นอย่างแน่นอนเพราะว่าพิซซ่าที่ฉันทำกับมืออร่อยที่สุดจนถูกใจลุงลุงนี่กระอ่อยตัวแตกไปเลยนะ
ไม่
ไม่เกี่ยวนายออกมาก่อนคนอื่นเขาไม่รอเพื่อนต่างหาก
นายขี้โกงออกก่อนนะฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่า และนี่ก็คือประสบการณ์ส่งพิซซ่าสุดหลอนของพวกเรานะคะที่ยาวนานมากๆเลยและเพื่อนๆล่ะคะเป็นยังไงบ้างชอบกันหรือเปล่าสำหรับการส่งพิซซ่าในครั้งนี้นะคะและถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
บาย
ย
ครั้งหน้าจะไปส่งที่ไหนติดตามชมตอนต่อไป
ไม่ส่งแล้วไม่ทำปิด
ก่อนอื่นเราย้ายร้าน
ไม่ส่ง
ร้าน
พิซซ่าก่อนดีกว่า
แล้ว
นี่พวกนายดูดิ
ไอ้มอไซค์นี่ขับได้ป่ะ
รถส่งพิซซ่าอย่างเท่อะ